มาจ่ายเงินผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่นี่ได้ไหมครับ มันสมัครกับจ่ายได้ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ประกันสังคมแจ้งว่าให้ออมสินก็จ่ายได้ เพราะเซเว่นมันเหมือนล่มๆอ่ะเขาไปมาแล้วมันล่มๆใช่
คนคนใช้เยอะครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าให้มาที่นี่จ่ายได้ เขาบอกนะครับเขาไล่เราไปเซเว่นทันทีเลยครับธนาคารออมสินยังไม่ฟังเราเลยครับเขาบอกเราให้เราไปเซเว่นทันที สรุปแล้วเหมือนจะจ่ายไม่ได้นะครับธนาคารออมสินจ่ายผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้พี่หมออยู่ที่นี่นะครับธนาคารออมสินนะครับคนเต็มเลยครับ ออมสิน
ไม่ถ่ายวิดีโอในธนาคารนะครับ
ทำไมอะครับมันผิดยังไงฮะ
กฎหมายครับ
เรียกเรียกเรียกตำรวจมาจับเลยฮะ ไปเลยฮะเรียกนะฮะสน.พระโขนงฮะ
เรา
เรามาจ่ายเงินครับทำไมจ่ายไม่ได้ครับประกันสังคมแจ้งครับว่าออมสินรับจ่ายรับสมัครด้วย
จ่ายไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้รับสมัครครับ
รับจ่าย
ไม่ได้รับจ่ายครับรับจ่ายอย่างอื่นแต่อันนี้รับไม่ได้ครับ
ออมสิน เพราะว่า
มันไม่มีโค้ดให้ชำระครับ
ออมสินคือจ่ายไม่ได้
มันไม่มีโค้ดให้ชำระของประกันสังคมครับเลยรับไม่ได้
ไม่มีโค้ด
อ่าฮะ
คือออมสินจ่ายไม่ได้แสดงว่าข้อมูลผิดถูกไหมฮะ เพราะมันต้องจ่ายภายในวันนี้ครับวันนี้เดินไปทางไปหลายที่ยังจ่ายไม่ได้เลย
แล้วลูกค้าต้องรอจนกว่าเซเว่นจะระบบใช้ได้อะครับ
คือแนะนำว่าให้ไปจ่ายที่
เซเว่น
ที่อื่น คือออมสินไม่สามารถรับชำระได้
ใช่
สมัครก็ไม่ได้
เอ่อสมัครประกันสังคมออมสินไม่ได้ทำให้นะครับสมัครไม่ได้
จ่ายเงินก็ไม่มีโค้ดชำระ
ใช่
อันนี้คือข้อมูลถูกต้อง
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าเขาบอกจ่ายได้แต่ที่ไม่จ่ายให้ให้กลับมาที่นี่จ่ายพรุ่งนี้ได้
เขาเขานะใครครับ
ประกันสังคมไหมฮะลองลองเปิดดูดูสื่อกับประกันสังคมก็ได้ฮะสำนักงานประกันสังคม
ครับมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ
ก็เข้าใจไม่ได้ว่าอะไรคือแค่ขอให้คุณยืนยันว่ามันไม่ได้
ไม่ได้ครับที่ผมต้องยืนยันแล้วครับ
โอเคขอบคุณฮะ สรุปก็คือประกันสังคมไม่สามารถจ่ายที่ออมสินได้นะครับเหมือนเราเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราดูก่อนฮะว่าเนี่ยพี่หมออยู่ที่นี่นะครับออมสิน ไม่สามารถจ่ายประกันสังคมได้นะครับสรุปเจ้าหน้าที่สาขายืนยันมาเช่นนั้น งั้นก็จบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณครับ